บุกเลยครับบุกเลย ฮะ
เอาไปตาม
เอาเลยเลย
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วหาที่หลบเลย
ผมก็ให้สัญญาตั้งนานแล้วนะฮะ ก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะ ทีมที่หนึ่งดันไปตรงกลางสนามนะ อันนี้ทีมที่สองตั้งรับนะ ตรงหอคอยนะ หนึ่งดันไปฮะ
ตอนนี้ผมเห็นสัญลักษณ์แขน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันดันมาแล้วฝั่งขวาขวามันดันมาแล้วทางถนนมาแล้ว
ใครใช้ซิกอ่ะ
ขวามาแล้วขวามาแล้วหนึ่งตัวเข้าบังเกอร์ครับ แค่มึงมานอนจ้องหน้ากู ไปไหมไอ้เหี้ยกูไม่ตลกนะมึงอะ แม็กมาเอาดิ
ขอร้องพอเหอะอ่า อ่าปล่อยฮะดูครับถ้าใช้กลก็คือ ผิดนะ
ไปวันนะ
ไต้หวันไต้หวัน
มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วมาแล้ว
ไปเยี่ยมสาวที่เมียนมาฮะ
อย่างนี้เขาจะรู้
อ่า
และนอนนอน
แต่อยู่ที่ดินแดงครับ ต่อไป
สนามมันน่าเล่นชิบหายเลยนะ
ยิงนะยิงแล้ว
อ๋อ
เที่ยวหนักคอยจัดนี่แหละคือแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรื่อยๆเราจะมี
ไปไปดันเลยดันเลยดัน
สนามให้เล่นใหม่เรื่อยๆนะ
ว่าบนหอคอยน่าจะมีอยู่คน
มางัดเลยเรากลัวที่อะไรเยอะกว่าแปดคน
ไปแล้วตรงหอคอยใหญ่ ออกขวามือไปแล้ว ซ้ายสองขวาสอง
เฮ้ยซ้ายมาสองขวามาสองไอ้เหี้ย
ดูนะฮะ
แม่งแม่ง
ยิงแล้วโอ้
คน อ่า
ดัวแล้วโอ้
คนถือกลเดี๋ยวกลัวมันดับเสียงอ่ะ
นะครับเขาก็เป็นเขาก็ปวดมาถึง
เดี๋ยวต้อง ต้องเตือน
ซ้ายขวาทั้งสอง
เขารู้เรื่องไหมนั่นอ่ะ เขาจะกลยิงกันนะ
หนังเข้ม
ดูนะ
เดี๋ยวใครมาวะ
ลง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 ล่างไหม
ฮะ
ลงจากหัวนะ เออจะลงไปจะดูกัน
อุ้ยหลบ
เฮ้ยมาแล้วตรงรถ
เอาละโซเละเอาละ
เนี่ย
โอ้
บังเกอร์ตัวหนึ่ง
ยิงกันโอ้ยอย่างนัวเลย
สูง
ไหนวะ มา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  มันจะถือซิกไปเพื่ออะไรไม่รู้ กันหามใหญ่หอม
ก็แปด
เอ้าขอพกหน่อยครับแอดผมมีแต่คนเอ้า เอ้า ผมก็ให้ทุกคนแล้วนะอะไรวะให้ก่อนแข่งแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะ เอ้า
ระวังนะฮะระวังโดนไม้นานนะ
ต่อเลยครับต่อเลย
พี่อีกแล้วผมรับพี่แล้วนะพี่พี่ผมอยู่กับพี่พี่แล้วเด้อ
อ่า
แต่โอ้ยถึงบุกข้างหลังที่พุ่นแม่บุกมันแม่
ไอ้เหี้ยแม็กกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าบอกว่าจะขอแม็กอีกนะ ไม่ได้นะ
มีแต่เจ้าอย่างเดียวเลยครับ
อืมนั่นไงเห็นไหมไม่มี อืมถ้าจะขอแบบนี้
เฮ้ยยิงยิงมันเตอร์ออกแล้วยิงมันเร็วๆ
มันไม่ออกง่ายๆหรอกครับ รถจี๊ปคันหนึ่งฮะรถจี๊ปคันหนึ่ง
แตกแตก เอออย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ เอาเลยมันคน
เออพอแล้วอย่า
ใช้ดาบฟันเอาเลย
มาช่วยแล้ว
โอ้ก็เวลาให้เขาก็ไม่มาเอา
เอาไอ้เหี้ยเมียดไม่มีมึงพูด
อืม
วิ่ง
มีมีมีเขามีเขามีมีดครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เออ ถ้าไม่มีแม็กก็ฟันเอาแล้ว
โอ้
หัวมาหัวมา
เออ
มันตายก่อนจะเดินถึงแล้วครับคุณ
สิบนาทีในการแข่งขันนะเพราะว่าผมอัดคลิปได้สิบนาทีนะต้องเข้าใจ
โอ้ยไปหนึ่ง
เอาไปหวันแล้วนะ
ไปหวานแล้วไปโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยยิงบังเกอร์ทันนะ
โอ้โห
ตัวอยู่บนรถเจี๊ยบกำลังช่วยกันทีมเวิร์กอะ
เออถ้าเป็นจอธรรมดาน่าจะมันมาก แม่งจอจีนมันมีอันนี้บังว่ะ
แล้ว
ก็ต้องลงไปดูสดๆลงไปดูสดๆซะแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว โคจรครับลูกกระสุนมันจะหมด
สามคนสี่คนบนรถจี๊ปครับถังดับเพลิงมีสองคนนะฮะ
ตอนนี้ทีมเฉิมได้ดันมาถึงจุดตั้งรับของทีม
แยก
หนุมานแล้วนะ
แยกไฟแดงมีสองตัวฮะ
อ่า ตอนนี้ทีมหนุมานโอ้ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เปรียบมากเลยทีมเฉิมได้ดันมาแล้วก็แตกไปสองสามตัวแล้ว หรือยังไง อาจจะโอ้แตกไปหนึ่งตัวอยู่ ตอนนี้เหลือห้านาทีนะ
แค่หลังอย่าหลุดนะครับหลังอย่าหลุดครับ
บนสองจิ๊บสอง
ถ้าหมดเวลาก็คือว่าใครชนะเออใครใคร
คนเยอะกว่า
ครับครับคนจะเยอะกว่านะ
คนเยอะกว่าชนะ
จะได้ชนะนะ
โอ้ไก่จ้นตื่นแล้วโอ้ตายไป
หนุมานครับเออแคนคุณเอ้ยทีมคุณตอนนี้มีกี่คนละ
ครับ
แปดคนโอ้โหมึงเยอะมากเลยนะ
เยอะโคตรเลย
ยอดมากนะ
ลุง
เอาเลยบวกเลยเออแปดคนนะบวกเลย อ่ากล้าหรือเปล่านะหนุมานนะ
เอาแล้วเอาแล้ว แตกไม่แตกแตกไม่แตก โอ้โหมีแบบ เปิดสเตตัสน้อยนะ
โอ้ยโอ้ยเลือดเลือดแตกฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีมฮะ
ทีมเชิมบอกว่ายาหมดนะ
บนเราว่าไงมาแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบมา
ยาหมดก็ซวยเลยนะฮะ
ออกมาแล้วสองสามตัว เอ้ย
มันโดนนะโดนโดนบี้นะ
ยังฮะยังฮะมาไปฮะสวยนะ ขวามือไปวันหนึ่งฮะ
ไปวันอะไรมาฮะ
ไปวันละหนึ่งตัว
โอ้ไปวันนี้แล้วหนึ่งตัวครับสำหรับทีมเฉิมนะทีมที่หนึ่งนะ
ไปหนึ่งฮะ
ไปสองสามตัวแล้วสองตัวมะสองตัว
ว่าฝั่งขวามือจะไม่ไหวฝั่งซ้ายขึ้นมาช่วย ครับวิ่งแล้ว
ไปไหวแล้วหนึ่งตัว
โอ้ไปอีกแล้วหนึ่งตัวนะโอ้โห โอ้เยอะจริงๆวะเฮ้ย
มาแล้ว ซ้ายมือเอาแล้วไปวัดอีกหนึ่งฮะ ทีมเหมือนวันไปหนึ่งฮะ
ไปนะ ทีมหนุมานไปหนึ่งนะ
ครับผม
ไปสองครับ
สองตัวแล้วมันช่วยกันนะ
ทีมเฉิมไปอีกแล้วหนึ่งนะ ทีมหนุมานไปหนึ่ง
แล้ว
ทีมเฉิมไปอีกหนึ่งตัวสุดท้ายอ่ะโอ้โหโอ้ย บิดกับเพื่อนนะแตกโอ้ไปหมดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
หมดยังครับหมดยังหมดยัง
สามลูกหนึ่งอะ
หมดยังครับหมดยังครับ
รัว ไปหวานนะโอ้
อะไรนะหมดโอ้หมดแล้วอะ
เออ หมดยังฮะ
หมดแล้วเนาะ
โอ้อย่างนัวเลยครับ
โอ้โหยังหานะกิจกรรมเล็กๆอ่า
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
เป็นไง สนามหน้ามันนะ
เฮ้ยตามทีมนั้นเดี๋ยวจะค้นมา
หมดแล้วหมดแล้ว ทีมเฉียมหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับทีมนั้นหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวทีมนี้ อ่ามารับรางวัลนะฮะทั้งทีมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคราวหน้านะ สั้นๆแต่มัน
มามาเรามาเรียงหน้ากระดาน
ฮัลโหลไอ้ ฮัลโหลไอ้ตั้มเอาไงเนี่ยที่พวกผมแพ้เนี่ย
ครับครับ
มานี่มานี่
จะให้เข้าไปต่อหรือว่า